เปิดวีรกรรม สร้างวีรบุรุษแม่ทัพภาคที่ 2 บิ๊กกุ้งพลโท บุญสิน พาดกลาง นายทหารผู้มากประสบการณ์เชี่ยวชาญด้านสนามรบชายแดนไทย โหด เข้ม ขลึง ดุดัน จนฮุนเซนยังกลัว ถึงกับเสียอาการเมื่อเห็นชื่อชายคนนี้ เรียกได้ว่ามีบทบาทสำคัญอย่างต่อเนื่องสำหรับพลโท บุญสิน พาดกลาง หรือบิ๊กกุ้ง แม่ทัพภาคที่ 2 ชายผู้รับหน้าที่เป็นผู้บัญชาการในพื้นที่ชายแดนประเทศไทยณเวลานี้ โดยวันนี้เราอยากพาพี่น้องประชาชนไปส่องประวัติดูวีรกรรมทหารกล้านายนี้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเคยสร้างวีรกรรมชายชาติทหารอะไรเอาไว้บ้าง จนฮุนเซนถึงกับขยาดหวั่นเกรงจนมาถึงทุกวันนี้ โดยบิ๊กกุ้งนั้นท่านสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนชุมชนบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี และจึงศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบ้านดุงวิทยา จังหวัดอุดรธานีเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นท่านได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 26 ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านเห็นคุณค่าความสำคัญของการเป็นทหาร และรู้สึกว่าอยากสานต่อในเส้นทางสายนี้ ซึ่งต่อมาบิ๊กกุ้งจึงตัดสินใจเข้ารับการศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจบรรุ่นที่ 37 และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรหลักประจำชุดที่ 77 เพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นนายทหารฝ่ายเสนาธิการในอนาคต โดยหลังสำเร็จการศึกษาบิ๊กกุ้งก็ได้เข้ารับราชการในเหล่าทหารราบ โดยปฏิบัติหน้าที่ขึ้นตรงต่อกองทัพภาคที่ 2 เรื่อยมา ซึ่งเส้นทางอาชีพของท่านนั้นได้ถูกเชื่อมโยงกับภารกิจป้องกันชายแดน และการควบคุมกำลังพลรบในพื้นที่อันตรายมาโดยตลอด และในระหว่างยศพันโทถึงพลโท ท่านเคยดำรงตำแหน่งที่สำคัญมาหลายตำแหน่งอาทิเช่น 1. ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 จังหวัดสกลนคร 2. ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 ดูแลพื้นที่อีสานตอนใต้ทั้งหมด 3. ผู้บัญชาการกองกำลังทหารสุรนารีที่เคยมีบทบาทสำคัญในช่วงเหตุการณ์ป้องกันชายแดนเขาพระวิหาร 4. รองแม่ทัพภาคที่ 2 และแม่ทัพน้อยที่ 2 5. ล่าสุดตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 2 ที่พวกเรารู้จักกันดี ซึ่งในด้านผู้ปกป้องชายแดนไทยนั้น บทบาทเด่นๆของท่านคือ ความสามารถในการสื่อสาร สั่งการ และควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่เสี่ยงภัยอย่างรอบคอบและเด็ดขาดดุดันตามสไตล์ชายชาติทหาร ซึ่งขนาดสมเด็จฮุนเซนยังเอ่ยชื่อ แม่ทัพกุ้งกลางที่ประชุมสภา แสดงความไม่พอใจ แม่ทัพภาคที่ 2 ที่สั่งให้ทหารกัมพูชาถอยออกจากจุดปะทะ ซึ่งชื่อของแม่ทัพกุ้งนั้นฮุนเซนได้รู้จักเป็นอย่างดี เพราะเมื่อปีพ.ศ. 2554 เขาทั้งคู่ได้เจอกันมาแล้วรอบหนึ่ง และการป้องกันดินแดนในครั้งนั้น คงทำให้ท่านนายกฮุนเซนจดจำชื่อของชายคนนี้แบบไม่มีวันลืมได้เลย โดยบิ๊กกุ้งไม่เพียงแต่คอยสั่งการเพียงเท่านั้น ท่านยังเป็นนายทหารที่เน้นการลงพื้นที่ทำงานอย่างใกล้ชิดกับกำลังพล ลูกน้อง และคลุกคลีกับประชาชนอยู่เสมอ มีความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องการปกป้องอธิปไตยของชาติ และมีบทบาทในการช่วยเหลือประชาชนยามประสบภัยพิบัติต่างๆ ในพื้นที่ นอกจากนี้ท่านยังมีภารกิจหลักที่ต้องทำทุกเดือนคือการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่กำลังพล โรงเรียน และพี่น้องประชาชน รวมถึงการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการทำบุญ การสร้างพระพุทธปฏิมาถวายวัด ซึ่งบิ๊กกุ้งมีความตั้งใจจะสร้างพระถวายวัดให้ครบ 20 แห่งในภาคอีสานก่อนเกษียณอายุราชการ โดยล่าสุดบิ๊กกุ้งได้ถูกพาดพิงในคลิปเสียงระหว่างนายกแพทองธารชินวัตรและฮุนเซนนายกของกัมพูชา โดยมีสาระสำคัญคือแพทองธารกล่าวว่าแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นคนของฝ่ายตรงข้ามพวกตน และไม่อยากให้ท่านลุงไปฟัง เนื่องจากไม่ต้องการให้ท่านรู้สึกโกรธ และสิ่งที่ทางนั้นทำไปก็เพราะต้องการดูเท่พูดอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนชาวไทยรู้สึกไม่พอใจในตัวท่านนายกของเราเป็นอย่างมาก แต่ทว่าในช่วงเวลาที่สถานการณ์ในประเทศไทยเริ่มครุกรุ่นร้อนแรงนั้น บิ๊กกุ้งก็ได้ออกมาดับไฟร้อนในทันที โดยท่านเปิดเผยว่าได้คุยกับนายกแล้ว ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อย โดยได้บอกกับนายกไปว่า ผมไม่มีอะไรครับ ผมเข้าใจ ซึ่งนายกได้ขอบคุณที่เข้าใจ ถือว่าคุยกันเข้าใจแล้ว ไม่ติดใจอะไรทำเพื่อประเทศชาติ และเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประชาชน ซึ่งวันนี้ก็ทำงานตามปกติครับ เรียกได้ว่าการสัมภาษณ์ในครั้งนี้กินใจประชาชนชาวไทยสุดๆ แต่ทว่าก็ไม่อาจจะดับร้อนความโกรธที่ประชาชนมีต่อนายกแพทองธารได้ลง เพราะคลิปเสียงที่เผยแพร่ออกมามันเกินจะทนไหวจริงๆ ตัดมาในด้านของฉายาที่มาพร้อมกับรอยยิ้ม บิ๊กกุ้งมีอีกหนึ่งฉายาที่เหล่าบรรดาแฟนคลับแห่เรียกแซวตามกันว่าแม่ทัพมนแคน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแง่มุมน่ารักของแม่ทัพภาคที่ 2 พลโทบุญสินที่ทำให้เขาเป็นที่น่าจดจำและการสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนโดยฉายานี้ท่านได้มาเพราะความที่หน้าตาเหมือนกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังมนแคนแก่นคูน ซึ่งเจ้าตัวยังออกมายอมรับเลยว่าเคยโดนคนทั่วไปโดยเฉพาะคนขับรถแท็กซี่ทักอยู่บ่อยครั้งว่าตนเองหน้าเหมือนมนแคนแก่นคูน และตนได้ฝึกร้องเพลงของมนแคนไว้บ้างแล้ว 2-3 เพลง เพราะรู้สึกปลื้มใจที่มีคนเปรียบเทียบในแง่ดี เรียกได้ว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษจริงๆเลยค่ะงานนี้ ทั้งมีมุมที่ดุดันและอ่อนโยนในคนเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ยิ่งทำให้ท่านสามารถเข้าถึงหัวใจของประชาชน กลายเป็นนายทหารขวัญใจประชาชนได้โดยไม่ยากนัก โดยบิ๊กกุ้งนับเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 ลำดับที่ 44 ซึ่งเริ่มดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2567 และจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 2568 หรืออีก 3 เดือนข้างหน้า ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าใจหาย แต่พวกเราก็ต้องยอมรับให้ได้ และในชั่วโมงนี้ได้มีการพูดถึงแคนดิเดตแม่ทัพภาคที่ 2 คนใหม่กันมากขึ้นอยู่ทุกวัน เนื่องจากสถานการณ์ชายแดนไทยน่าจะตึงเครียดไปอีกสักพักใหญ่ๆ ประชาชนชาวไทยจึงอยากเห็นแม่ทัพภาคอีสานคนใหม่ที่มีสไตล์บู๊ดุดันเหมือนพลโทบุญสินที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ และว่ากันว่ารองแม่ทัพทั้ง 3 นายที่จะได้รับไม้ต่อจากบิ๊กกุ้ง ต่างก็เป็นนักรบที่เคยผ่านสมรภูมิรบชายแดนในช่วงปี 2552 ถึง 2554 มาแล้วทั้งสิ้น ซึ่ง 3 แคนดิเดตแม่ทัพภาคที่ 2 คนต่อไปได้แก่ 1. รองแม่ทัพพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์เตรียมทหารรุ่นที่ 26 2. รองแม่ทัพพลตรีนรทิพย์โพยนอกเตรียมทหารรุ่นที่ 26 3. รองแม่ทัพพลตรีณัฐศรีอินเตรียมทหารรุ่นที่ 27 ซึ่งอย่างไรก็ตามความเป็นไปได้ล่าสุดในขณะนี้เต็งหนึ่งคือพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์เพราะเป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่นที่ 26 ทั้งของผู้บัญชาการทหารบกและของพลโทบุญสินจึงมีแนวโน้มที่ทั้งคู่จะดันเพื่อนขึ้นเป็นแม่ทัพคนต่อไปยิ่งไปกว่านั้นหากมีอะไรผิดพลาดก็ยังมีพลตรีนรทิพย์ที่เป็นเตรียมทหารรุ่นที่ 26 รอจ่ออยู่อีกหนึ่งคนจึงทำให้โอกาสของพลตรีณัฐศรีอินเป็นไปได้ยากยิ่งที่จะขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 คนใหม่โดยเต็งหนึ่งแม่ทัพภาคที่ 2 คงหนีไม่พ้นพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์พลตรีวีรยุทธ์มีประสบการณ์การทำงานในพื้นที่อีสานใต้และเคยร่วมรบในศึกเขาพระวิหารแต่ประเด็นคือพลตรีณัฐที่มีกลุ่ม FC ประชาชนชาวอีสานชื่นชอบมากเป็นพิเศษเพราะท่านเป็นนักรบแดนอีสานใต้ของแท้ที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งศึกเขาพระวิหารตาเมือนทมและท่านยังเป็นคนสุรินทร์โดยกำเนิดเป็นลูกชาวนาเคยแสดงฝีมือจนเป็นที่ครั่นคร้ามหวาดหวั่นของทหารกัมพูชามาแล้วหลายครั้งและเคยเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารพรานปักธงชัยจึงผ่านมาแล้วทั้งชุดลายพรางทหารเขียวและนักรบชุดดำแต่ติดอยู่ที่ว่าอาวุโสน้อยกว่าในตำแหน่งรองแม่ทัพและยังต้องฝ่าด่านรุ่นพี่ถึง2คนซึ่งแม้ความเป็นไปได้จะน้อยมากแต่ก็ยังต้องรอให้ลุ้นกันต่อไปโดยมีสถานการณ์ชายแดนตอนนี้เป็นเดิมพันและอย่างไรก็ตามตัดภาพมาที่ฟากฝั่งการเมืองงานนี้ท่านอนุทินก็ไม่พลาดที่จะโพสต์ภาพคู่แม่ทัพกุ้งพร้อมข้อความรักชาติซึ่งงานนี้เรียกได้ว่าท่านอนุทินขอออกตัวสนับสนุนบิ๊กกุ้งแบบสุดซอยกันเลยทีเดียวและสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะกับวีรบุรุษแผ่นดินไทยพลโทบุญสิน พาดกลางชอบหรือไม่ชอบถูกใจหรือไม่ถูกใจหรือทุกคนคิดเห็นยังไงแตกต่างกันออกไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะเรามาเม้าท์มอยกันและก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
ตอนนี้มีกระแสโซเชียลหนักมากท่านเพราะว่าบอกว่าเหมือนมนแคนแก่นคูนนะคะ ตอนนี้อยากให้พูดความรู้สึกกันหน่อยได้ไหม exclusive อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แท็กซี่ก็บอกว่าเหมือนนะ
จริงไหม เรารู้สึกยังไง
แต่งชุดพลเรือนนั่งแท็กซี่ไปเขาบอก ทำไมลูกพี่เหมือนมนแคนจัง
แคนจัง
แต่ไม่ได้บอกเขาว่าเป็นแม่ทัพหรอกครับ
ไม่เอาแต่ว่าแค่บอกว่าหน้าเหมือนแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาทักแบบนี้บ่อย
เขาบอก เยอะ บ่อยครับน่าจะเป็นพันละมั้ง
แล้วส่วนตัวเนี่ยได้ไหมคะหมายถึงว่าแบบร้องเพลงได้ไหมเป็น FC ของคุณแคนไหม
ตั้งแต่เขาบอกว่าเหมือนมนแคนก็ฝึกร้องมาได้ 2-3 เพลงแล้วครับ
สักนิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวมา
ได้
เดี๋ยว
FC ท่านเยอะมากแล้วแบบมีคนบอกว่าอุ้ยไหนต้องสักบทหนึ่งบทเพลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ เป็นการคลายบรรยากาศในพื้นที่ด้วยขอบคุณนะคะ
ครับ ร้องเลยเดี๋ยวมันหลุดไปถึงเขมรนะมันจะไม่น่ากลัว
อ๋อได้ สุดท้ายอะค่ะอยากให้ฝากถึง รบกวนถาม FC หน่อยค่ะท่านว่าหลังจากที่ได้รับกำลังใจเนี่ยเรายังไงบ้างคะอยากจะสื่อสารเพื่อที่จะปกป้องดูแลอธิปไตยไทยยังไงบ้าง
ขอบคุณครับก็กำลังทหารทุกนายไปจนถึงน้องๆพลทหารหน้าแนว ต้องการกำลังใจครับต้องการไม่ถูกโดดเดี่ยวจากพี่น้องคนไทยทุกคน คือพวกเราทำงานโดยยึดถือผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักอยู่แล้วครับก็ขอให้พี่น้องคนไทยทุกคน เชื่อมั่นและก็ยืนยัน ว่าทหารของเราเนี่ยจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วก็ ไม่ยอมเสียอธิปไตยของชาติแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะครับก็บ่เป็นหยังหรอกครับห้างเถื่อ <coughs> เพิ่นก็ เป็นวิธีการปฏิบัติของประเทศเพิ่นแต่ว่าขึ้นอยู่กับพวกเขาก็ต้องระวังตัวไว้ นะครับ พวกเขาทหารก็คุยกับทหาร เขมรที่กัน นะครับเขาก็บอกคำนี้ละจริงใจต่อกันนะครับเว้าหยังก็เว้าตามนั่นอย่าตัวกัน นะครับทางรัฐบาลท่านก็เจรจาคือกันนี่แหละครับเขาก็มีความพร้อมทุกอย่างสิเอาแบบใด สีตัวเขาก็พร้อม บ่ตัวก็พร้อม นะครับมันเผื่อใจไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างผลประโยชน์ของประเทศไทยประเทศมันเขาก็รู้คือกัน นะครับเขาก็เตรียมพร้อมให้ดีที่สุดเนาะผมจะไปร้องเพลงมนต์แคนให้ฟัง เอาผมเกษียณก่อน ผมเป็นแม่ทัพผมร้องไม่ได้ครับเดี๋ยว ข้าศึกอย่าไม่กลัวนะ
และสำหรับวันนี้ดิฉันแบมพรพิรุณและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป ดิฉันและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆ มาให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะไลโอ แชมพูปิดผมขาวที่พี่หนุ่มกรรชัยการันตี ลิงก์สินค้าใต้คลิป